ทุกคนตอนนี้เราจะ ไป บริจาคของให้เด็กๆกันคือมีชุดที่เราใส่ไม่ได้มีพวกรองเท้ามาดูกันเลย
เยอะมากมี10 อันเลย
ตุ๊กตาก็มี เต็มเลย ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตอนถึงนะบ๊ายบาย
12 อันนะคะ
น้องอายทีวีชาแนล
ไปแบบนี้เลยเหรอ นั่งท้ายเหรอ
เปิดไปเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวเราสองคน น้องอายกับน้องอาร์ทกำลังจะไปไหนกันคะ
เอาของไปบริจาคค่ะ
มีเยอะไหมของน้องอายน้องอาร์ทอ่ะ
นี่เต็มเลยจักรยานด้วยหนูกำลังนั่งกันสอง
เต็มเลยเหรอ มีจักรยานด้วยเหรอ มีอะไรอีก
พัดลม
พัดลม
ทีวี
อ๋อ
ดูหนังพี่
โต๊ะรีดผ้า
ไม่ใช่ของใช้
มีอะไรอีก ของใช้ รองเท้าเสื้อผ้าใช่ไหมลูก
ตุ๊กตา
เออตุ๊กตาด้วยไปพร้อมยัง
อันนี้ เสืออันนี้
พร้อมยังลูก
อันไม่เกี่ยว
พร้อมกันยังคร
พร้อมัแล้วค่ะ
บ ไปกันเลย
เปิด บ๊ายบาย เอาพี่ใจอยู่บ้านเหรอ พร้อมนะทุกคนมาอันนี้ของจริงนะของจริงแล้วมา โอ้โหขับจริงแล้วเสียวเสียว แต่เจ็บหลังอ่ะพี่เจ็บหลัง
ถ้าเปิดรองเท้าหนูร่วงไปอยู่
โอ้โห จักรยานเต็มเลย
เดี๋ยวข้างบนลงก่อน
เอาอันง่ายๆ
ถอยเดี๋ยวป้า
โอเคโอเคมาก่อนเลย
อันนี้นะเอาอันนี้ก็ได้
หยิบได้อย่างไรก็ไม่แน่ใจ
นี่น้องอาร์ต เอาพี่อาย
เอาคุณป้าช่วย
เลยระวัง
ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ช่องน้องอายทีวีชาแนลด้วยนะคะ บ๊ายบาย